วันที่ 25-27 กรกฎาคม 2567 ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาลาวประเทศเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตอนใต้ของประเทศจีน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลาง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์ฝนกรุงเทพมหานครรวมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณพระนครศรีอยุธยานครปฐม นนทบุรีราชบุรีสมุทรสาคร สมุทรปราการกรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบัง กลุ่มฝนเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเข้าปกคลุมพระนครศรีอยุธยา นครปฐมนครนายกราชบุรี สมุทรสงครามสมุทรสาคร สมุทรปราการกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบัง คาดว่าปกคลุมมากกว่า 1 ชั่วโมง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ